สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ลองกินไข่วันละหนึ่งฟอง ติดต่อกันสักเดือนหนึ่งเนี่ย ร่างกายเรามันจะเปลี่ยนไปทางไหนบ้างเอ่อคำถามนี้น่าคิดนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยก็เป็นวัตถุดิบที่อยู่คู่ครัวไทยเรามานานมากๆเลย บางคนก็มองว่าเป็นโอ้โห สุดยอดอาหาร ราคาถูก หาง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนๆมาเรื่องคอเลสเตอรอลบ้างล่ะ หรือบางคนก็กังวลเรื่องน้ำหนักตัว อืมทำให้หลายคนอาจจะยังแบบลังเลอยู่เหมือนกัน วันนี้นะคะเราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยใช้ข้อมูลจากบทคัดย่อเรื่องไข่วันละฟอง สุขภาพดี สามสิบ วันเป็นหลักเลย เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นเอาข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจออกมาว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยการกินไข่ทุกวัน มันส่งผลดี ผลเสีย หรือมีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าค่ะ
ใช่เลยครับ เราจะไปดูกันจากหลาย ๆ มุมเลยนะ ทั้งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ ที่เขามีการศึกษาลงลึกเลยว่าเอ่อสารอาหารในไข่มีอะไรบ้าง แล้วมันส่งผลต่อร่างกายเรายังไง และก็จะเชื่อมโยงกับมุมมองตามภูมิปัญญาไทยดั้งเดิมด้วยครับ ที่เขาก็มองไข่ในฐานะแบบอาหารบำรุงกำลังกันมานานแล้ว เพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมที่มันชัดเจนที่สุดว่าไอ้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่นี้ มันมีความหมายกับสุขภาพเรายังไงได้บ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กันก่อนเลยดีไหมคะ ไข่ฟองเล็กๆ ที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยค่ะ จริงๆ แล้วมันมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรที่แบบโดดเด่นซ่อนอยู่บ้างคะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับไข่นะครับ คือมันเป็นแหล่งรวมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายแบบน่าทึ่งเลย อย่างแรกเลยที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีก็คือโปรตีนคุณภาพสูงครับ ไข่ฟองหนึ่งเนี่ยให้โปรตีนที่ร่างกายเอาไปใช้ได้ง่าย ๆ เลย ประมาณสัก หก กรัม ซึ่งโปรตีนนี้สำคัญมาก ๆ นะครับสำหรับการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อ แล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของพวกเอนไซม์ ฮอร์โมน หรือแม้แต่แอนติบอดีในระบบภูมิคุ้มกันด้วยครับ
ค่ะ โปรตีนนี่เป็นพื้นฐานสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากโปรตีนล่ะคะ มีอะไรที่มันแบบเฉพาะเจาะจงกับไข่ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ โดยเฉพาะในไข่แดง ซึ่งเอ่อหลายคนอาจจะกลัวๆกันนิดนึง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นส่วนที่อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญหลายตัวเลยนะครับ ตัวที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือลูทีนกับซีแซนทินครับสองตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ซึ่งมันมีความพิเศษคือมันจะไปสะสมอยู่ตรงบริเวณจุดรับภาพในดวงตาของเรา หรือที่เรียกว่าแมคิวลาทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบแว่นกันแดดธรรมชาติให้ดวงตาเลยครับ ช่วยกรองแสงสีฟ้าพลังงานสูงที่อาจจะมาทำลายเซลล์ประสาทตา แล้วก็ช่วยปกป้องดวงตาจากอนุมูลอิสระโดยตรงเลย
โอ้โห เปรียบเทียบเป็นแว่นกันแดดธรรมชาตินี่เห็นภาพชัดเลยค่ะ ปกติไม่ค่อยได้ยินคนพูดถึงคุณสมบัตินี้ของไข่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะนึกถึงพวกผักใบเขียวเข้มๆมากกว่านะคะ
ใช่ครับครับ ส่วนใหญ่คนจะนึกถึงผักก่อน แต่ว่าไข่แดงเนี่ยก็เป็นแหล่งที่ดีของสารสองตัวนี้เหมือนกันครับ และที่สำคัญนะ คือร่างกายเราเนี่ยดูดซึมลูทีนกับซีแซนทีนจากไข่ได้ดีกว่าจากพืชบางชนิดด้วยซ้ำไปครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับที่ชี้ว่าการได้รับสารอาหารกลุ่มนี้อย่างพอเพียงเนี่ยมันสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของโรคต้อกระจก และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคจอประสาทตาเสื่อมตามวัยหรือ เอ เอ็ม ดี ที่เราเรียกกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะ ของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุ
ฟังดูแล้วเป็นประโยชน์ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราใช้สายตากับหน้าจอกันเยอะขึ้นด้วยนะคะ แล้วมีสารอาหารตัวอื่นในไข่แดงที่น่าสนใจอีกไหมคะ
อีกตัวที่โดดเด่นมาก ๆ แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันเลยคือโคลีนครับผม โคลีนเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิตามินหรือแร่ธาตุซะทีเดียว แต่ว่าเป็นสารอาหารที่จำเป็นหรือ essential nutrient นะครับ ซึ่งร่างกายเราสร้างเองได้ไม่พอต้องได้รับจากอาหาร โคลีนนี่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ ต่อการทำงานของสมอง แล้วก็ระบบประสาท เพราะมันเป็นสารตั้งต้นในการสร้างแอเซทิลโคลีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องความจำ การควบคุมกล้ามเนื้อ และก็การทำงานอื่น ๆ ของสมองเลยครับ
โคลีนกับสมอง อืม น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีงานวิจัยที่สนับสนุนเรื่องนี้ชัดเจนแค่ไหนคะ
มีครับ มีงานวิจัยจากสถาบันชั้นนำอย่างฮาร์วาร์ดเลยนะครับ ที่เขาศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างการบริโภคโคลีน กับประสิทธิภาพการทำงานของสมอง เขาพบว่าการได้รับโคลีนอย่างเพียงพอเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับความจำที่ดีขึ้น และก็อาจจะช่วยชะลอความเสื่อมของกระบวนการคิดเมื่ออายุมากขึ้นได้ด้วย ซึ่งไข่แดงหนึ่งฟองเนี่ยถือเป็นแหล่งโคลีนที่ดีมากๆแหล่งหนึ่งเลยครับ
โห เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องใช้ความคิดเยอะ ๆ หรือว่าเริ่มกังวลเรื่องความจำนะคะ แล้วนอกเหนือจากโปรตีน ลูทีน ซีแซนทีน แล้วก็โคลีนแล้วเนี่ย ไข่ยังมีวิตามินหรือแร่ธาตุอื่น ๆ อีกไหมคะ
ยังมีอีกเพียบเลยครับ ไข่ถือเป็นแหล่งรวมวิตามินและก็แร่ธาตุสำคัญหลายตัวเลยนะ อย่างเช่น วิตามิน บี สิบสอง ที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง การทำงานของระบบประสาท และก็กระบวนการเผาผลาญพลังงาน หรือจะเป็นวิตามินดี ซึ่งก็สำคัญต่อการดูดซึมแคลเซียมทำให้กระดูกฟันแข็งแรง แล้วก็มีบทบาทกับระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีซีเลเนียม อันนี้เป็นแร่ธาตุที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็จำเป็นต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกวิตามิน A วิตามิน บี สอง ไรโบฟลาวิน วิตามิน บี ห้า pantothenic acid มีธาตุเหล็กแล้วก็ฟอสฟอรัสอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าสารอาหารค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวในฟองเดียว
ฟังดูครบเครื่องจริง ๆ นะคะ แต่ทีนี้ก็อดไม่ได้ที่จะกลับมาที่ประเด็นยอดฮิตที่ทำให้หลายคนยังแบบลังเลอยู่ก็คือเรื่องคอเลสเตอรอลในไข่แดงนี่แหละค่ะ ข้อมูลล่าสุดทางวิทยาศาสตร์ว่ายังไงบ้างคะ ตกลงแล้วมันน่ากลัวอย่างที่เชื่อชากันมานานไหมคะ
ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมากเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ ความเชื่อเดิมๆที่ว่าคอเลสเตอรอลในอาหาร โดยเฉพาะจากไข่เนี่ยจะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลในเลือดโดยตรงเลย แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ย อันนั้นมันมาจากการศึกษาในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีงานวิจัยที่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นจำนวนมากเลยครับ ที่ให้ภาพที่มันต่างออกไป อย่างเช่น การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชั้นนำนะครับ อย่าง American Journal of Clinical Nutrition ซึ่งเขาติดตามกลุ่มตัวอย่างจำนวนมากเป็นเวลานานๆเลยนะ เขาพบว่าในคนส่วนใหญ่ที่สุขภาพดีเนี่ย การกินไข่วันละหนึ่งฟอง ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล ที่เราเรียกกันติดปากว่าไขมันเลวอะครับ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย
อือหือ นั่นเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะมันค่อนข้างจะสวนทางกับความเชื่อเดิมๆที่เราได้ยินกันมาตั้งนานเลยนะคะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ การกินไข่มีผลต่อคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือ เอช ดี แอล บ้างไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นผลในเชิงบวกด้วยนะครับ งานวิจัยบางชิ้นรวมถึงการศึกษาที่ผมเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ย เขาพบว่าการบริโภคไข่ อาจจะมีความสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี หรือ เอช ดี แอล ไขมันดีด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งเจ้า เอช ดี แอล นี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่สำคัญในการช่วยเก็บกวาดคอเลสเตอรอลส่วนเกิน ออกจากหลอดเลือดเรากลับไปที่ตับเพื่อกำจัดทิ้ง ดังนั้นการมีระดับ เอช ดี แอล ที่สูงขึ้นก็เลยถือเป็นผลดีต่อสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าความกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลจากไข่วันละฟองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนสุขภาพดีทั่วๆไปอย่างที่เคยเข้าใจกันมานาน ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
โดยรวมแล้วเป็นอย่างนั้นเลยครับสำหรับประชากรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายเรามีความสามารถในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้เองอยู่แล้วครับคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดน้อยกว่าที่เราเคยคิดกันเยอะ ปัจจัยที่มีผลมากกว่าจริงๆ คือชนิดของไขมันที่เรากินโดยรวมมากกว่า โดยเฉพาะพวกไขมันทรานส์ไขมันอิ่มตัว แล้วก็ปัจจัยทางพันธุกรรมด้วยครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ คนที่มีภาวะสุขภาพบางอย่างอยู่แล้ว เช่น เป็นเบาหวาน หรือว่ามีความเสี่ยงโรคหัวใจสูงอยู่แล้ว กลุ่มนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเป็นรายบุคคลไปครับ อันนี้สำคัญมาก
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ นับว่าเป็นมุมมองทางวิทยาศาสตร์ที่อัปเดตแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับไข่ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมอง มาย้อนดูภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยเราบ้างค่ะ ในตำราหรือความเชื่อแบบไทยๆเนี่ย ไข่มีความสำคัญหรือถูกมองในแง่มุมไหนบ้างคะ
ถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญมากๆมานานแล้วครับ ถูกจัดเป็นเหมือนอาหารบำรุงกำลัง หรือบางทีก็เรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ไม่ได้มองแค่เป็นอาหารธรรมดาทั่ว ๆ ไปครับ
คำว่าบำรุงกำลังในบริบทของภูมิปัญญาไทยนี่มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงยังไงบ้างคะ มีการนำไปใช้ในสถานการณ์ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
มีการนำไปใช้ในหลายสถานการณ์เลยครับ ที่ชัดเจนมากๆเลยนะ คือนิยมใช้เป็นอาหารบำรุงสตรีหลังคลอดบุตรครับ เขาเชื่อกันว่าการกินไข่เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูร่างกายที่อ่อนเพลียจากการคลอดบุตร ให้มีกำลังวังชากลับมาแข็งแรงได้เร็วขึ้น อาจจะปรุงเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋นหรือบางทีก็เอาไปผสมในยาบำรุงต่างๆ ด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าไข่ช่วยบำรุงเลือดด้วยนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ต้องใช้แรงงานหนัก หรือว่าคนที่เพิ่งเจ็บป่วยฟื้นไข้เนี่ยก็มักจะได้รับคำแนะนำให้กินไข่ โดยเฉพาะไข่ลวกหรือไข่ต้ม ที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างพละกำลัง ให้พลังงาน แล้วก็ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีขึ้น สังเกตได้จากเมนูง่ายๆ แต่เป็นที่นิยมในอดีต อย่างเช่นข้าวต้มร้อนๆ กินกับไข่ต้มหรือไข่ลวกตอนเช้า หรือการให้คนป่วยจิบไข่ลวกผสมน้ำผึ้งนิดหน่อย เพื่อบำรุงกำลังอะไรแบบนี้ครับ
อืม ซึ่งถ้าเราลองเชื่อมโยงกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งเรื่องโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยซ่อมแซมร่างกาย วิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยเรื่องพลังงานแล้วก็เลือด หรือสารอาหารอื่นๆ เนี่ย มันก็ดูจะสอดคล้องกันมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นการอธิบายกลไกที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อเรื่องบำรุงกำลังของภูมิปัญญาไทยได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลยครับ มันเหมือนเป็นการยืนยันภูมิปัญญาดั้งเดิมด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เลยทำให้เราเห็นว่าคนสมัยก่อนเขาก็สังเกตเห็นถึงคุณประโยชน์ที่แท้จริงของไข่มานานแล้ว ถึงแม้ว่าจะอธิบายด้วยภาษาหรือแนวคิดที่แตกต่างกันไปตามยุคสมัยก็ตาม เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับ ที่อาหารใกล้ตัวมากๆอย่างไข่เนี่ยมีเรื่องราวทั้งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมที่มันลึกซึ้งได้ขนาดนี้
จริงด้วยค่ะ ใครจะคิดว่าไข่ฟองเดียวจะมีเรื่องราวให้เราคุยกันได้เยอะขนาดนี้ ฟังดูแล้วทั้งวิทยาศาสตร์ ทั้งภูมิปัญญาไทย ต่างก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยนะคะว่าไข่มีประโยชน์จริง ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากจะนำประโยชน์เหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแบบง่าย ๆ ให้ได้ผลดีที่สุด ควรจะเริ่มต้นหรือมีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับ การนำไข่มาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวันเนี่ยจริงๆทำได้ไม่ยากเลยครับ เพราะอย่างที่รู้กันว่าไข่เป็นวัตถุดิบที่เข้าถึงง่าย ราคาไม่แพง และก็ปรุงได้หลากหลายมากๆเลย หัวใจสำคัญก็คือการทำให้มันเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ยั่งยืนทำได้เรื่อยๆอะครับ ลองดูตัวอย่างเมนูง่ายๆ ที่ปรับใช้ได้ในแต่ละมื้อนะครับ อย่างมื้อเช้าเนี่ยอาจจะเริ่มแบบเรียบง่ายที่สุดเลยก็คือไข่ต้มหนึ่งฟองครับ กินเปล่าๆเลย หรือกินคู่กับกาแฟดำ ชาร้อน หรือน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ก็ได้โปรตีนได้พลังงานที่ดีสำหรับการเริ่มต้นวันแล้ว หรือถ้ามีเวลามากขึ้นมาหน่อย อาจจะเป็นไข่ดาวน้ำ poached egg วางบนขนมปังโฮลวีตหรือทำเป็นไข่คน scrambled egg ที่ปรุงกับนมเล็กน้อย ไม่ต้องเน้นเนยหรือน้ำมันมากก็ได้ครับ
แค่มื้อเช้าก็มีหลายแบบให้เลือกแล้วนะคะ แล้วถ้าเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นล่ะคะ พอจะมีไอเดียแนะนำไหมคะ
ได้เลยครับ มื้อกลางวันถ้าอยากได้อะไรที่อิ่มท้องขึ้นมาหน่อย แล้วก็ได้คุณค่าเพิ่มขึ้น ลองทำเป็นไข่เจียวแบบใส่ผักเยอะๆดูครับ อาจจะใช้สมุนไพรไทยที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างใบโหระพา ใบชะพลู หรือใบยี่หร่า ซอยละเอียดละเอียดใส่ลงไป หรือจะใส่ผักอื่นๆ เช่น หอมใหญ่ซอย มะเขือเทศ เห็ด หรือบรอกโคลีสับก็ได้ การเพิ่มผักเนี่ยไม่ใช่แค่เพิ่มใยอาหาร วิตามินแร่ธาตุนะ แต่ยังช่วยเพิ่มปริมาณทำให้อิ่มนานขึ้นด้วย อาจจะใช้น้ำมันน้อยๆหน่อย หรือใช้กระทะเทฟลอนเอาก็ได้ครับ หรืออีกเมนูที่น่าสนใจก็คือ ยำไข่ต้ม ใส่ผักสดเยอะๆ ปรุงรสน้ำยำไม่ให้จัดจ้านเกินไป ก็สดชื่นดีครับ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยอาจจะเน้นเมนูที่มันย่อยง่าย สบายท้องหน่อย เช่น ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆ ที่เราอาจจะเพิ่มคุณค่าด้วยการใส่เห็ดหอม แปะก๊วย หรือผักอย่างแครอทสับละเอียดลงไปก็ได้ครับ หรือทำเป็นแกงจืดวุ้นเส้นใส่ไข่น้ำ ก็เป็นเมนูสดร้อนๆ คล่องคอ ที่ได้ทั้งโปรตีนจากไข่ แล้วก็ได้สารอาหารจากผักอื่น ๆ ที่ใส่ลงไปด้วยครับ
ก็ตัวเลือกเยอะเลิกเลยค่ะทำให้การกินไข่ทุกวันไม่น่าจะจำเจอย่างที่คิดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับครับ แล้วก็มีเคล็ดลับสำคัญอีกอย่างที่อยากจะแนะนำคือการสลับสับเปลี่ยนวิธีปรุงไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ต้ม พรุ่งนี้ตุ๋น วันถัดไปอาจจะทำไข่คน อีกวันทำไข่เจียว แบบน้ำมันน้อยๆ หน่อยนะ หรือไข่ดาวน้ำ การหมุนเวียนวิธีปรุงเนี่ย นอกจากจะช่วยป้องกันความเบื่อหน่ายแล้ว ยังอาจจะส่งผลต่อการรักษาสารอาหารบางชนิดด้วยนะครับ เช่น การนึ่งหรือตุ๋นเนี่ยอาจจะสูญเสียสารอาหารที่ไวต่อความร้อนน้อยกว่าการทอดด้วยไฟแรงๆนานๆ แล้วก็ยังช่วยควบคุมปริมาณไขมันจากการปรุงได้ดีกว่าด้วยครับ
เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยค่ะ การสลับวิธีปรุงช่วยให้ไม่เบื่อและยังได้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไปอีกด้วยนะคะ ทีนี้แม้ว่าไข่จะมีคุณประโยชน์มากมายอย่างที่เราคุยกันมาตั้งเยอะแล้ว แต่ก็น่าจะมีบางประเด็นที่ต้องพิจารณาหรือว่าเป็นข้อควรระมัดระวังอยู่บ้างใช่ไหมคะสำหรับการกินไข่ทุกวัน
ครับประเด็นนี้นำไปสู่ข้อควรพิจารณาที่สำคัญเลยครับ แม้ว่าไข่จะดีต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้านนะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบางกลุ่มคนหรือวิธีการกินที่ไม่เหมาะสมครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือผู้ที่มีข้อจำกัดทางสุขภาพบางประการ กลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังในระยะท้ายๆครับ ระยะ สี่ถึงห้า ที่ไตมีความสามารถในการขับของเสีย โดยเฉพาะของเสียจากโปรตีนออกจากร่างกายได้น้อยลงแล้ว หรือผู้ที่ได้รับคำแนะนำโดยตรงจากแพทย์หรือนักโภชนาการว่าต้องจำกัดปริมาณโปรตีนในอาหารอย่างเคร่งครัด กลุ่มนี้จำเป็นมาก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 เลยนะครับ ที่จะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนเสมอเพราะประเมินว่าสามารถกินไข่ได้ในปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะปลอดภัยแล้วก็เหมาะสมกับสภาวะโรคของตัวเอง
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ การปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งจำเป็นเสมอเลยสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ แล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมคะ
ประการที่สองครับคือวิธีการปรุง อย่างที่เราก็เน้นย้ำกันไปแล้วเรื่องการสลับวิธีปรุง แต่ก็ควรจะให้ความสำคัญกับการเลือกวิธีปรุงที่ไม่ไปเพิ่มไขมัน แล้วก็พลังงานที่ไม่จำเป็นเข้าไปมากนัก ควรจะเน้นไปที่การต้ม การลวก การนึ่ง การตุ๋นหรือการทำไข่ดาวน้ำซึ่งแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลย หรือใช้น้อยมากๆ การปรุงด้วยวิธีการทอด โดยเฉพาะทอดไข่ดาวหรือไข่เจียวแบบน้ำมันทุ่มๆเยอะๆเนี่ย ควรจะทำนานๆครั้งก็พอครับ เพราะมันจะทำให้เราได้รับพลังงานแล้วก็ไขมัน ซึ่งอาจจะเป็นไขมันไม่ดีด้วย ถ้าใช้น้ำมันที่ผ่านความร้อนสูงซ้ำๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะโดยไม่จำเป็นเลย
ใช่เลยค่ะ บางทีไข่เจียวฟูๆกรอบๆก็อร่อยนะคะ แต่ก็ต้องแลกมากับน้ำมันที่ซึมเข้าไปเยอะเหมือนกัน ต้องหาสมดุลให้เจอจริง ๆ ค่ะ
คือการปรุงรสครับผม แม้ว่าไข่จะมีรสชาติอร่อยในตัวเองอยู่แล้วนะ แต่หลาย ๆ ครั้งเราก็อดไม่ได้ที่จะเติมเครื่องปรุงรสต่าง ๆ เข้าไป ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องปริมาณโซเดียมจากซอสปรุงรสต่าง ๆ ครับ เช่น น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสถั่วเหลือง หรือพวกผงปรุงรสสำเร็จรูปต่าง ๆ การบริโภคโซเดียมมากเกินความต้องการของร่างกาย ซึ่งไม่ควรจะเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบเท่าเกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาเองนะ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ครับ โดยเฉพาะความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ แล้วก็โรคไตด้วย เพราะฉะนั้นควรจะปรุงรสแต่พอดี ชิมก่อนปรุง หรือเน้นรสชาติจากธรรมชาติของวัตถุดิบอื่นๆ เช่นพวกเครื่องเทศหรือสมุนไพรแทนก็ได้ครับ
ชัดเจนครบถ้วนเลยค่ะ สรุปก็คือต้องใส่ใจทั้งปริมาณที่เหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละคน วิธีการปรุงที่ไม่เพิ่มไขมันมากเกินไป แล้วก็การปรุงรสที่ไม่ให้เค็มจัดจนได้รับโซเดียมเกินจำเป็นนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลกันมาพอสมควรเลยทั้งจากมุมมองวิทยาศาสตร์ แล้วก็ภูมิปัญญาไทยแล้วเนี่ย ถ้าจะให้สรุปภาพรวมหรือแก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจเรื่องไข่วันละฟองในวันนี้ ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเราคะ
ครับ ถ้าให้กลั่นออกมาเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำได้อย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น การเพิ่มไข่วันละหนึ่งฟองเข้าไปในมื้ออาหารสำหรับคนสุขภาพดีทั่วไปนะครับ เนี่ยมันสามารถส่งผลดีต่อสุขภาพได้อย่างน่าสนใจ แล้วก็อาจจะมากกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ครับ ไข่ฟองเล็กๆ ฟองนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับแคปซูลสารอาหารจากธรรมชาติเลย ที่อัดแน่นไปด้วยโปรตีนคุณภาพดี วิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็สารสำคัญอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อร่างกาย เป็นแหล่งพลังงานแล้วก็สารอาหารที่เข้าถึงง่าย ราคาไม่แพง แล้วก็ปรับเปลี่ยนเมนูได้ไม่รู้เบื่อเลยครับ มันสะท้อนให้เราเห็นถึงพลังของการดูแลสุขภาพด้วยสิ่งเล็ก ๆ ใกล้ ๆ ตัวเรานี่แหละครับ ไม่จำเป็นต้องรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือต้องไปพึ่งพาอาหารเสริมราคาแพง ๆ เสมอไป การเลือกสิ่งดีๆ ที่เราทำได้จริง แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องต่างหาก คือกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีในระยะยาวครับ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ที่ฉันชอบมากๆเลยนะคะ คือ สุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนครั้งใหญ่ แต่อยู่ที่การเลือกเล็ก ๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่องราวของไข่วันละฟองที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ก็ดูจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดนี้เลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ แล้วบางทีการที่เราได้มาค้นพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในไข่ฟองเล็กๆ ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปในวันนี้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับว่า เอะนอกเหนือจากไข่แล้วเนี่ย มันยังมีพลังเล็กๆ หรือคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในอาหารธรรมดาธรรมดา หรือกิจวัตรประจำวันอื่นๆ รอบๆ ตัวเราอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังมองข้าม หรือประเมินค่ามันต่ำเกินไปอยู่หรือเปล่า การที่เราหันกลับมาใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้ แล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นการค้นพบเส้นทางสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้นะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ